วัดจ้างก๊อง สู่ผาสาทแก้ววิมานคำ เราในนามของสมณศรัทธาและมูลศรัทธา ตังสองคณะคณาตังภายในและภายนอก จะได้กล่าวกำขอขมา และอาราธนาสรีระสังขาร หลวงป้อท่านพระครูจิรวัฒนโสภณ ได้ขึ้นสู่ผาสาทแก้ววิมานคำเป็นลำดับต่อไป จาติก็จาติตั้งเป๋นคน เปียธิแผ่เต๋มต๋นบ่เมี้ยน สงสารต้องเตียวหน แสนจาติหมื่นเอ คือดังลุกปัดน้ำ ถอกแล้วตักแถม อนิจจังบ่เตี้ยงมั่น สัจจัง ก๋ายก๋านเกิดถิ่นพัง เงี่ยงความ ต้านพระครูจิรวัฒนโสภณ ต๋นบุญกว้าง ยังบ่อยู่เคินค้างเนา นาน เจิญเตวดาเตพไทย โปรดได้ส่องหัว เล็งหัน ในำดวงวิญญาณอาจารย์พระครูต้านเจ้า ไต่เต้าสู่สวรรค์วิมานบน เป๋นเตวบุตรต๋นเอกอ้าง เสพสร้างเสวยผล หมดห่วงกังวลเน่อพระครูต้านเจ้า สานุศิษย์ศรัทธาหนุ่มเฒ่าจักเตื่อมตานจม ตุ๊กข์โศกไม่หื้อได้มาลายทายถอน เสวยสุขถาวรเมืองอมรเมฆฟ้า สาธุจะนา ตูข้าขอขมา แม้นได้ประมาทด้วยก๋ายและวาจา มโนมนาผวนแบบเบา ขอดวงวิญญาณต้านเจ้า อดโต้ษโผดคุณนา ขอนิมน เคลื่อนคลายขึ้นสู่ผาสาทแก้วหน่องามต๋า ตี้ลูกศิษย์และศรัทธาปากั๋นแต่งสร้าง ตานหื้อเป๋นญาณเล่มกว้างสู่เนรปาน แม้นปารมีไปแก่นกล้า ได้ว่ายน้ำมาเกิดในโลกสงสาร ขอนิมนต์ดวงวิญญาณมาเกิดจั้งก้องสัณฐานแห่งห้อง มาเป๋นเจ้าปี้ นายน้องส่องเสพปารมีธรรม ขอหลวงป้อเจ้า จุ่งได้โปรดจดจ๋ำ ลูกศิษย์จักปฏิบัติต๋ามกำพระครูต้านเจ้า สานุศิษย์ศรัทธา หนุ่มเฒ่าจักอยู่ก้ำศาสนา ต้านบ่ต้องอาลัยวิหาร และศาลา มูลศรัทธาจักจ้วยกั๋นเติมตุ้ม จ้างก๊องขวงคุ้มหื้อเป๋นอาราม หมู่ศรัทธาบ่ได้ประมาท แก้วเจ้าหน่อตังสาม จะจ้วยกั๋นปฏิบัติอาราม บ่หื้อได้หมองหม่นเศร้า จะจ้วยกั๋นดูแลองค์เณรเถรเจ้า เหมือนพระครูยังอยู่เหนือนาย ขอหลวงป้อเจ้า อย่าได้ห่วงหา จุ่งปลงวางจิตใจ๋ดังอั้น ศรัทธาจ้างก๊องนี้นั้น จักสมานสามัคคี ขออาจ๋ารย์พระครูเจ้า จุ่งมาโมทนาผลบุญหน่อ สายสี หื้ออยู่สุขสบายดี ป นเวจีเอาไหม้ ขอพระครูได้นั่งแตบใก้อริยะเมตไตรองค์คำ หื้อได้เสวยสุขหนอ ยิ่งล้ำ ต๋ามปารมีธรรมตี้หลวงป้อพระครูได้สร้าง หื้อได้ประวางจากกรรมภัยเวร หื้อได้อยู่สุขหนอ เสถียร ต๋ามบุญตี้ได้บำเพ็ญเปียรมาหลายสิบปี๋ดังอั้น หื้อได้เสวยสุขนั้น คือพระนิพพานเทอญ เสียงสั่น เสียงแหบหาย โหยหา เสียงพิลาปเวทนาร่ำไห้ เสียงสิทธิ์และสัตว์ วรโศก เสียงญาติหิวหอดรังทเวศวางโศกา อาราธนา จิตตาดวงวิญญาณ ต้านเจ้าสมณะ หลวงพ่อพระครูจิระ วัฒนโสพล ไต เต้า ขออย่าได้อยู่เฝ้า ไหล ลง อย่าได้มีจิตใจ อาลัย ห่วงของ จังกองนี้ฮือเวทนา สู่สุคติ รังสรรค์ สมบัติฝัน จุงได้ ข้ามสงสารยากไกล สู่ห้องนิพพาน เทิน วันตามิพันเตสัพพังอัปปาราทังกามาทาเมพันเต
มยังกาตัง
ปุญญังสามินาอนุ โมทิตาปังสามินากาตังปุญญังไมหัง
ตาปัง
สาธุ สาธุ อนุโมทามิ วันทามิ ภันเต สัพพัง อะปะราธัง
ทาเม
ภันเต มะยะ กะตัง ปุญญัง สามินา อนุโมทิตาปัง สามินา กะตัง
ปุญญัง ไมหัง กา
ตาปัง สาธุ สาธุ อนุโมทามิ วันทามิ ภันเต สัพพัง อะปะราธัง ขะมะถะ เม ภันเต มะยะ กะตัง ปุญญัง สามินา อนุโม
ทิตาปัง
สามินา กะตัง ปุญญัง ไมหัง กาตาปัง สาธุ สาธุ อนุโมทามิ
ครับ วันนี้การ